สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารอัปเดตนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะได้รับสิทธิ์แล้วหรือว่าสถานะเปลี่ยนแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะขอสรุปสถานะต่างๆนะครับ ที่ได้มีการโอนเงินหรือว่าเปลี่ยนสถานะหรือว่าต้องรออะไรบ้างนะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ เช้าวันนี้เนาะ ซึ่งผมนะครับก็ได้รวบรวมข้อมูลนะครับ จากคนที่ได้มีการเอาข่าวมาแชร์กันใน Twitter หรือว่าใน Facebook นะครับ ว่าสถานะของเขาต่างๆเนี่ยได้มีการดำเนินการอย่างไรแล้วเงินเข้าหรือยังนะครับ ซึ่งเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ สิบแปด นี้นะครับ คนที่เข้าเงินเข้าส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็คือ คนที่สถานะที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ที่บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งสถานะนี้นะครับ ใครอยู่สถานะนี้ก็คือแน่นอนว่าได้รับสิทธิ์นะครับ แต่ว่ารอบการโอนเงินเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละวันนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เปลี่ยนสถานะมาเป็นสถานะสีเขียวนี้เนี่ย ส่วนมากที่เปลี่ยนสถานะวันที่ สิบสี่ นะครับ จะมีการโอนเงินเข้าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนอื่นอาจจะเปลี่ยนวันที่ สิบสี่ เหมือนกันแต่เงินยังไม่เข้านะครับ ก็อาจจะต้องรอในวันถัดๆไปนะครับ ซึ่งอยากจะเช็คเบื้องต้นเนาะก็สามารถไปดูคลิปที่ผมแชร์เทคนิคไว้ได้นะครับ ซึ่งส่วนมากจะตรงตามนี้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ สถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับ สถานะนี้นะครับก็คือต้องรอเจ้าหน้าที่มาทบทวนสิทธิ์ก่อนเนาะ แล้วสถานะจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียว จึงจะได้รับการโอนเงินนะครับ แต่ว่าก็มีเป็นบางส่วนเหมือนกันนะครับ วันนี้ที่สถานะยังไม่เปลี่ยนเลยที่อยู่สถานะสีส้มสีนี้นะครับ แต่มีการโอนเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่มาแชร์กันเนาะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าตามปกติแล้วนะครับ ใครที่ยังอยู่สถานะนี้นะครับ ก็คงต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ต้องรอให้สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนนะครับ จึงจะได้รับการโอนเงินนะครับ สำหรับสองสถานะนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้รับการโอนเงินในวันนี้นะครับ บางส่วนเนาะ แต่สำหรับสถานะที่คนฮิต ส่วนใหญ่เลยที่มีจำนวนคนที่รอเยอะมากนะครับ ก็คือสถานะสีเหลืองนะครับ ก็คือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องการโอนเงินนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการโอนเงินที่อยู่ในสถานะนี้นะครับ แน่นอนว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบัญชีหรือว่าของพร้อมเพย์ต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในข่าวเนาะกระทรวงการคลังบอกว่าจะมีการโอนเงินรวมถึงตรวจสอบสถานะต่างๆเนี่ยทุกวันอังคารนะครับ แต่ทีนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวจากโฆษกกระทรวงการคลังเนาะบอกว่าสถานะสีเหลืองเนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่น คนนะครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ว่าติดปัญหาในเรื่องของการโอนเงินอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าใน หนึ่งล้านสองหมื่น คนเนี้ย ใน จะมี ห้าแสนเก้าหมื่น รายนะครับ ที่จะทำการเตรียมการโอนเงินในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม นั่นเอง แต่สำหรับส่วนที่เหลืออีก สี่แสนสามหมื่น รายนะครับ ก็คือต้องรอต่อไปเนาะ ก็คืออาจจะเป็นอังคารหน้าเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเขาก็บอกไว้ว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็คือแนะนำให้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับ จะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ก็คือทุกวันอังคารนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่อยู่สถานะนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็นสีเหลืองนะ โดยส่วนมากนะครับ ถ้ามีจะต้องมีการโอนเงินเนี่ย สถานะเขาจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนนะครับ ดังนั้นก็เช็คง่ายๆตรงนี้ว่าใครที่จะเป็นรอบโอนวันอังคารเนี่ย สถานะจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนแน่นอนนะครับ แต่อาจจะมีบางส่วนไหมที่ ไม่เปลี่ยนสถานะจากสีเหลืองแต่โอนเงินเลย อันนี้ผมยังไม่เห็นนะ แต่ถ้าใครมีข้อมูลดีๆก็เอามาแชร์กันก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครอยู่สถานะนี้แล้วไม่เปลี่ยนแต่ เงินโอนเข้านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีตัวอย่างเนาะสำหรับท่านนี้นะฮะว่าบอกว่า ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ บอกว่าเงินเข้าแล้วค่ะนะครับ ไม่มีข้อความส่งมานะครับ ก็คือเขาบอกว่าของเขาเนี่ยสถานะสีเขียวว่าได้รับสิทธิ์เนี่ยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ในวันนี้ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ก็ มีเงินโอนเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นยอดสมทบเลย สอง เดือนนะครับ ก็คือเดือนเมษาและเดือนพฤษภานะครับ เป็นยอด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีคนเปลี่ยนสถานะเหมือนกันนะครับ สำหรับท่านนี้บอกว่าลงทะเบียน ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ แล้วก็ผู้พิทักษ์สิทธิ์โทรมาให้เอาเอกสารไปยื่นเนี่ยวันที่ แปด นะครับ ก็เลยเอาเอกสารไปยื่นนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปด พฤษภาคมวันนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียว ก็คือได้รับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นคนที่อยู่สถานะทบทวนสิทธิ์เนาะ กับอีกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าเขาเนี่ยอยู่สถานะทบทวนสิทธิ์นะครับ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะ ของเราเนี่ยสถานะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่มีข้อความเข้าแล้วก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มีรายละเอียดของแค่นี้เนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่า ก็ให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่อยู่สถานะนี้เนาะ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ผมรวบรวมนะครับสำหรับเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด นะครับ ของคนที่มีการโอนเงินหรือสถานะเปลี่ยนต่างๆนะครับ ส่วนใครที่อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากนี้ คอมเมนต์มาแชร์กันด้านล่างนะครับ แล้วถ้า ข่าวสารอื่นใดจะเป็นอย่างไรนะครับ ภายในจบโครงการนี้เนาะ ผมจะทำคลิปแบบนี้มาอยู่เสมอๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ